อันนี้ลักษณะของเต็นท์ ร้านค้านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวางเรียงๆกัน มีเยอะครับ ร้านค้าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ลักษณะของเต็นท์อุทยานนะครับ มีหลายแบบครับอันนี้แบบขนาดใหญ่ มานี้ครับขนาดใหญ่อันนี้ประมาณ หลายคนนอนนะครับ นอนสามคนได้สบายๆนะครับ นี่โซนเต็นท์อุทยานนะครับ เดี๋ยวจะไป รีวิวเต็นท์ที่พักวันนี้นะครับเป็นเต็นท์ของอุทยานเหมือนกัน แต่เป็นยี่ห้อของ Quechua นะครับ ที่ดีแคทลอนก็มีขายครับ นี่ครับเต็นท์ Quechua นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับวันนี้นอนเต็นท์อันนี้นะครับเป็นรุ่น Quechua หนึ่งร้อยนะครับ สำหรับสามคนแต่ผมว่านอนสองคนก็พอนะครับ นี่ครับ Quechua ร้อย สำหรับสามคน เดี๋ยวดูรอบๆนะครับเป็น Quechua สำหรับสามคน เต็นท์นี้จะสามารถเข้าได้ทางเดียวนะครับ นี่ครับเข้าข้างหน้าครับ มีเคลือบกันรังสี ยู วี มาให้ด้วย ตอนนี้ตอนประมาณบ่ายสองครับ แสงแดดเต็มที่เลยครับ ตรงนี้นะครับเข้าได้ทางเดียว ไอ้เรื่องนี้กันรังสี ยู วี นะครับภายใน ตรงนี้นะครับ นี่เป็นแผ่นกันรังสี ยู วี นี่ตอนกลางวันประมาณบ่ายสองนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง จะมองไม่เห็นข้างในเลยครับมืด กันรังสี ยู วี ได้ดีครับอากาศ เย็น ไม่ร้อนเลยครับ เดี๋ยวมาดูมาดู ดูที่อีกคัน นะครับ แทบมืดแทบมองไม่เห็น นี่ภายในเต็นท์ตอนบ่ายสองกว่านะครับมืดมากเลยครับ กัน ความร้อนได้ดีมากๆเต็นท์ ตอนคืนก็ ไม่ค่อยหนาวนะครับผมว่า มืดมากๆนะครับบ่ายสองกว่าภายในเต็นท์ ระบายอากาศได้ดีครับ นี่ผมเปิดแค่มุ้งไว้นะครับ ข้างนอกอันนี้ภายในเต็นท์มืด ตอนบ่ายสองกว่า เต็นท์ Quechua ครับ ก็เต็นท์ Quechua ก็ ภายในก็จะมืดแบบนี้นะครับจะมีที่ระบายอากาศก็แค่มีแค่ตรงนี้นะครับ มีอยู่สองมุมนะครับ อันนี้คือทาง เข้าเข้าได้ทางเดียวนะครับ หน้าต่างก็มีหน้าต่างอันเดียวนะครับ แต่มีช่องระบายอากาศเยอะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มี อันนี้มีช่องไว้ใส่ของด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับ เอาพวกกระเป๋าตั้งอะไรเล็กๆน้อยๆครับที่น้ำหนักไว้เยอะใส่ไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ อันนี้ก็เอาไว้แขวน พวกโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีเชือกเอาไว้ผูก เอาไว้แขวนแขวนผ้าที่น้ำหนักเบาๆเวลาตากผ้าในเต็นท์ อันนี้มีซิปด้วยนะครับเป็นหน้าต่าง นี่ครับแล้วก็เปิดออกไปก็จะเป็นพื้นหญ้าเลยครับ มีสองข้างครับ อันนี้ส่วนภายนอกของเต็นท์นะครับรองเท้าวางไว้ข้างหน้าเต็นท์ได้เลยครับเราสามารถปิด ตรงนี้นะครับ เนี่ยรูดมาปิดตรงนี้ได้เลยครับ รูดไปจนสุดครับ นี่ครับเรารองเท้าไว้ ข้างนอกเต็นท์กันน้ำค้างได้ รองเท้าแตะรองเท้า ผ้าใบ รองเท้าเดินป่าอะไรวางได้หมดครับ แล้วก็อันนี้จะมีมุ้ง ปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับมืด เป็นห้องมืดเลยครับ ยังมองไม่เห็นแล้วครับ นี่นะครับเต็นท์ หนึ่งหลังนะครับราคา สองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อคืนนะครับต่อหลังนะครับขนาดสามคนแต่จริงๆผมว่าสองคนก็พอครับ แล้วก็จะมีแผ่น รองนอนนะครับ ที่ใช้เป็นสำหรับ เต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ก็คือแผ่นละยี่สิบบาทนะครับ แต่ใช้สี่แผ่นครับ เอามาลอง ซ้อนกันนะครับสำหรับสองคน แล้วก็ถุงนอนนะครับ ถุงละ สามสิบบาทนะครับ ต่อคืนนะครับ อันนี้ ส่วนราคานี้ก็คือสองคืนนะครับ สองคนก็หกสิบนะครับ สองคืนก็ร้อยยี่สิบถุงรองนอน นี่คือผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มก็คือ สองวันนะครับ รวมแล้วสองร้อยบาท
ผืนละห้าสิบ
ผืนละห้าสิบนะครับผ้าห่ม เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ Quechua นะครับสำหรับสามคนรุ่น เอ็ม เอช หนึ่งร้อย Flat and Black นะครับ ราคาตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย บาท ซื้อจาก Decathlon นะครับ มีเพียงสีเดียวเท่านั้นครับ ประกอบง่ายครับ ขนาด ห้องนอนนะครับก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ คูณ สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ สูงในห้องนอนนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก เซนติเมตรครับ ขนาดพกพาสะดวกครับ เนื้อผ้าภายนอกเป็น Flat and Black นะครับ จดสิทธิบัตรแล้วนะครับ ป้องกันแสงได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้ในที่เวลาแดดจัดนะครับ ตัวนี้ ทนแรงลมได้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระดับฟอกห้านะครับ ผ่านการทดสอบโดยการวางบนแท่น หมุนในอุโมงค์ลมนะครับ กันน้ำได้ สองพัน มิลนะครับ ส่วนแผ่นปู ห้าพัน มิลนะครับ